สี่ราศีดวงดี เรื่องการเจรจา คำพูดนำมาซึ่งเงินทอง ช่วงนี้ดวงของบางราศีมีพลังเรื่องคำพูดเป็นพิเศษ การพูดคุย การเจรจา หรือการสื่อสารจะนำโอกาสดีๆ มาให้ ทั้งเรื่องงาน เงินทอง และความสำเร็จ ราศีเมถุน เจ้าของราศีแห่งการสื่อสารโดยแท้ คำพูดมีเสน่ห์ โน้มน้าวใจคนได้ง่าย เจรจาแล้วมักได้ประโยชน์กลับมา ราศีตุล เป็นนักเจรจาตัวจริง รู้จักใช้คำพูดอย่างมีศิลปะ การพูดคุยในช่วงนี้จะนำพาโชคลาภและโอกาสทางการเงินเข้ามา ราศีธนู มีพลังของความจริงใจและความชัดเจน การพูดคุยตรงไปตรงมา สร้างความน่าเชื่อถือ จนมีคนยื่นโอกาสที่ดี ด้านการงานและผลตอบแทน ราศีมีน มีสัญชาตญาณดี รู้จังหวะการพูด การสื่อสารของคุณช่วงนี้จะสร้างความประทับใจนำมาซึ่งรายได้และโอกาสใหม่ๆ สรุปแล้วสี่ราศีที่ดวงดีเรื่องการเจรจา คำพูดนำมาซึ่งเงินทองคือ เมถุน ตุล ธนู และมีน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดดวงดีๆ ในคลิปต่อไปค่ะ